แดนใหม่นะคะ รับมาแทนแม่แอนแล้วก็พีพีพี่พี่เพิ่นออกพี่น้องคะแต่แรกก็สิจักหน่อยอยู่ยากจักหน่อย เพราะว่าถ้าผู้บ่เคยเต้นกับครูเลยนี่มาเต้นไม่ซ้ำหัดใหม่เด้ เพราะว่ามันหนับมันล็อกไล่นะ แต่มันก็เป็นผลดีกับเราแหละ เราก็จะได้เก่งขึ้น กะย่ามออกงานกะ ก็ออกงานกับเพื่อนปกติ แล้วทีนี้ถ้าเป็นการล่างานหนังสืออยู่นี่กะอาจจะเข่งแหน่จักหน่อย คือแบบเทศกาลเนี้ยเราก็จะห้ามลาเลย
มาแล้ว สาวสมุทรสีน้ำเงิน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไป ดูแดนเซอร์ใหม่นะคะ แดนเซอร์ใหม่มาสองคนแล้วก็ จะไปเช็คชื่อเด็กหน่อยนำ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวส่งมอบแล้วครับ
<laughs> เรื่องอะไรบอกค่ะ
ครับแล้วนะครับ แต่ว่าตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วครับ
อันเพิ่นมาเบิ่งและบอก
แม่ครับเดี๋ยววันนี้ส่งให้คุณแพ้วเบิ่งแล้วครับพอดีว่าให้พนักงานไปเคลียร์ลิงก์ไปก่อนครับ จะเหลือฮูดดูดฟันที่กำลังพิจารณาให้คุณ
อ๋อที่โดดฟันข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ส่วนเพิ่มเติมที่จะเสนอคุณแพรก่อน เป็นสิ่งเพิ่มเติมก็มีที่เคลียร์ลิงก์เสร็จครับ
อ๋อระบบไฟหมดเลย
ทุกอย่างเช็คให้ครับ
อ๋อแม่นค่ะมันต้องมีตัวดูดควัน
แม่นครับตัวเนี้ยคือตัวนี้พอดีเห็นคุณแพรติดภารกิจก็เลยเอาไม้ก่อนส่วนตัวนี้กำลังหาเจ้าภาพให้ครับ กำลังเช็คให้ครับ นี่คืออุปกรณ์กำลังเสร็จครับตัวนี้จะเป็น two way ครับเข้าออกด้านหลังครับ ระบบน้ำระบบไฟระบบทุกอย่างครับ เหลือแต่ไอ้พี่นิลุยครับคุณแพ้วมาตรวจเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ช่วงนี้อาจจะขอความร่วมมือครับทางทีมงานบ่ให้เพิ่นเข้ามาก่อนนะครับพี่
ค่ะ
ครับเพราะว่าเคลียร์ลิงก์เบิดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นการส่งมอบก็คือจะอยู่ในการกระบวนการของรับประกันงาน
ค่ะ
ครับผมครับ
ร้านอาหาร
ข้างในสวยมาก
สวยข้างในเป็นโทนเขียวขาว แล้วก็เปิดทั้งร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็ที่พักมีครบวงจรค่ะ กินข้าวแรกมาต้องไปกินไก่ กินข้าวนอกบ้านก็คือมานี่เลย
พอออกจากบ้านมากินนี่แบบจึ้ง
เอาฉันลืมดับรถบอกวังหัน
บอรถเพิ่นรถสีดำ
อ๋อบอก ว่ามันฉันลืมดับรถ สวัสดีค่ะ ว่ามันอันสาวกอกหลอก คือเหรอ
เป็นว่า
คืออยู่เด่น
จะฟังเสียงมันบอกแบบนี้บอกเบิ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
<laughs>
เป็นกองเสียงอักเสบ
หนูไม่ค่อยสบายว่ะลูกแล้วฉันไหน
ไม่เสียงนางเป็นแบบนี้ตั้งแต่กำเนิดเลย
บอก
แม่น
อยู่บ้าน
แล้วพากันไปกิน
ไหนเนี่ยคุณพี่อย่าง
อยู่บ้านกุดเชียงหมีค่ะ
เราคุณชื่อหมี
เห็นค่ะ
คุณคือกอกหลอกเนาะหน้าตาก็คือ แดนใหม่นะคะรับเขาบ้านมานี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
อันนี้อยู่บ้านใด
บรรณภูค่ะ
ตำบลเดียวกันขนมกันโน
สาวอัน สาวกีบ
อืม
ซื้อตะกี้ซื้อว่างไหน
สวัสดี
สาวเสื้อดาตะกี้
จะปีอะไรเย็น
13 23
อ๋อ23อันนี้เบิร์ดใหญ่แล้วอันนี้ยังสิใหญ่อีกอยู่เลย
เพื่อนกัน
ฉันเห็นเธอไปเต้นน้ำมีเกาะเป็นหน่อยกว่านี้บักไล
ไก่ ใหญ่ขึ้นกูว่าจะกินหลายเด้อกว่า ลดความอ้วนกว่า
แดนใหม่นะคะรับมาแทนแม่แอนแล้วก็พีพีเพิ่นออกพี่น้องคะ โอ๊ย บอสวย อย่ามาพูดด้วยไม่พูดด้วย
ทีมแม่บอก
ทิ้งแม่ไปแล้ว
ทิ้งแม่ไปแล้วไม่เราบอกแล้วบอกน้ำมึงแล้ว
เพิ่นบอกแม่ว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดงานอัน เปิดวงจังสีมาเพิ่นว่าถ้าได้งานกับจังอีกเทื่อนึงพอดีอะนางได้เป็นนางโชว์แล้วก็ดีใจด้วยนะคะเป็นนางโชว์อยู่ไส
หรือว่าพัทยากระเทยคือว่าแบบ ได้ไปนั่งโชว์กับถือว่าอันนี้เนาะความใฝ่ฝันของกระเทย
คือบ่บอกนางไปลงเรือ
น้องล่องเรือ
มันต้องไต่ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ลงเพราะว่า
แต่นางสวยอยู่นางได้ลงอยู่หรอก เพราะว่านางหุ่นละมุนนะ
มันไต่ต่อไปเรื่อยๆจังไงอยู่หันกับหูยักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สีสะบอกสะโพกเนื้อกัน
หุ่นละมุนเหมือนแม่เลย
งาม
น้อยกับลงเรือนั่งสวยอยู่แต่ว่านั่งกะสิอย่าให้เมาดันละ
เป็นบ้า
เว้ย
เมาแล้วเป็นบ้า
เคยเต้นอยู่ไสก่อนลูก
อืม เคยเล่นกับ ไก่พนิพาแล้วก็ อันเนี้ย วิภาดาแดนค่ะ
เขาอยู่วงทีมเดียวกันเขาเตะน้ำกัน
อ๋ออยู่ทีมเดียวกัน กะอยู่นี่กะสิบ่มีหยังหลายดอก แต่ว่ากะสิหนักในทางซ้อม แรกๆก็อาจสิใจออกแน่เพราะว่า บ่เคยซ้อมนำครูซ้อมเต้นจริงจัง เต้นสเต็ปธรรมดากับเต้นกับครูมันก็จะต่างกัน ต่างกันแบบลิบลับเลยแหละเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้รู้จักล็อกลายบ่ทันได้รู้จักอันนี้นะเต้นกับครูก็สิมีล็อกลายแหน่จักหน่อยมันก็สิ แต่ว่าพอเขาแรกๆก็สิบ่เข้าใจก็สิว่ามันยากแต่พอเข้าใจแล้วว่ามันนับห้องแบบใดลงแบบใดก็สิเข้าใจก็สิเป็นเอง แต่แรกก็สิจักหน่อยอยู่ยากจักหน่อย เพราะว่าถ้าผู้บ่เคยเต้นกับครูเลยนี่มาเต้นใหม่ซ้ำหัดใหม่เด้ เพราะว่ามันนับมันล็อกไล่นะ แต่มันก็เป็นผลดีกับเราแหละเราก็จะได้เก่งขึ้น กะยามออกงานกะ ก็ออกงานกับเพื่อนปกติ แล้วทีนี้ถ้าเป็นการลางานจั่งซี้อยู่นี่ก็อาจจะเคร่งแหน่จักหน่อย คือแบบเทศกาลเนี้ยเราก็จะห้ามลาเลย แล้วก็การที่เราจะหยุดงานนี่เราต้องมีความจำเป็นว่า จำเป็นอะไร บ่สบายไปหาหมอจั่งซี้นะแล้วก็ อาจจะ แบบ คือ คนในครอบครัวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเสียจั่งซี้ก็จั่งลาได้จั่งซี้นะเพราะว่า ถ้ามาอยู่นี่นะเราสิเน้น เต้นนี่มันสิเป็นโชว์ มันสิเป็นโชว์แหน่จักหน่อยแล้วทีนี้การที่เราเฮ็ดโชว์ ถ้ามันขาดคนใดคนหนึ่งไปมันก็ขาดห้อง แม่ก็เลยอยู่นี่ก็เลยเน้นบ่ค่อยให้ลากัน
ขาด blocking มันสิหลงนะแม่เนาะ
แม่น blocking ไผมันจั่งซี้นะ เพราะว่าคือสมมุติว่าเป็นโชว์ใหญ่ แดนเรามี20คน เราสิแบ่งทีมละสี่จั่งซี้นะคันขาดหนึ่งทีมหนึ่งก็หายไปแล้วเดะก็เหลือสามโชว์ก็สิบ่งามก็สิบ่สมบูรณ์จั่งซี้นะเพราะว่าอยู่นี่จะส่วนมากก็สิเป็นเน้นโชว์เน้นหยัง มันก็สิ อีกระดับหนึ่งกับหมอลำซิ่งแดนทั่วไป ส่วนมากก็มีการทำงานนี่แหละลูก เวลาทำงานเราก็ทำเต็มที่เวลากินเวลาดื่มบอสก็พาไปกินไปดื่มเต็มที่ ตั้งใจมากล่ะก็คิดว่าสิอยู่ได้ตัว <laughs> อย่าให้เมื่อเด้อ
ไม่วะ
ฮะ
ไม่
<laughs> อันนี้เคยเห็นนั่งดูอยู่ตอนนี้บ่ค่อยเห็น
เป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกับเจนนี่
แต่ว่าแม่บ่ค่อยเห็นนะเชื่อ
หนูไม่ค่อยไปสาย
แม่นบ่แต่ว่านี่เห็นดูอยู่นี่
แม่
มารับอยู่ใส่แม่เห็นตลอด
หนูไม่ค่อยไปสายหนูอยู่บ้าน
หรอ
วันนั้นก็ติดเรียนนะคะฝึกงาน
สาวการกับสิมีหมูรอแลนใหม่เนาะ
อีนี่บ่ตับไปหรอกอีนี่นอน
<laughs>
พี่สิไปน้ำอีนี่บ่สู้
เอ้ยนี่เห็นตลอดแม่บ้านนี่บ่ค่อยเห็นแต่ว่า
อันนี้บ่รอ
นี่มีหมอลำอยู่ใส่เห็นตลอด
นั่งนี่นั่งเก็บโต
กายุนิกาช่วงจากนี้ไปก็วันนี้ถึง สิ้นเดือนสิงหาค่ะสิมีกลุ่มปิดอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถ้า บ่อันนี้ ก็จะมีงานเฮ็ดงานซอยหมู่ อยู่อันนั้นเฮ็ดหัวเฮ็ดกระบะก็วันละ200ถ้าแบบว่าบ่ไปใส่จังซี่นะก็ไปรับจอบพิเศษก็ได้แม่ก็เช็คชื่อตามรายชื่อแต่ละมื้อแต่ละมื้อผู้ใดเฮ็ด วันนี้เขาก็ทำเป็นวันที่3แล้ว
แต่ขอยว่าอะไรจักหมู่
บ่อยู่จักมื้อไปแลนใหม่
ไปรอ อ่ะแล้วว่าอันมืองานล่าสุดนี่เขาสิได้ไปน้ำบ่งานอยู่ อันสับปะรดนะ
ซ้อมเต้นให้เขามันได้ทีล่ะเธอก็ซ้อมเต้น
คันอยากไป
อ๋อช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำชุดหรอกเพราะว่าต้องแกะท่าสเต็ปจอน สเต็ปจอน1 2 3 4ได้ใส่อยู่แล้วแกะเลย นอกนั้นก็ไปรูดเอา
เออนั่นล่ะซุ่มนั่นล่ะ
มีโอ๊ตเคยเต้นกับมีกรอบเป็นไง
มีกรอบผู้หาย
เออ นั่นล่ะสเต็ปจอนกับอันเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่นคือโชว์วงสีเขาก็น่าจะใส่จอนไปก่อนเพราะว่าโชว์วงอัน เพิ่นใส่โชว์วงเก่าอยู่บ่
เก่าทุกนี้มาลองขึ้นกันได้ช่วง ถ้าขึ้นคอนเสิร์ตกับช่วงย่างข้างหลังไป
เออ กะแกคอนเสิร์ตอันสเต็ปอันพวกวาเลตี้สเต็ปใดที่มันได้ใส่กะแกให้มูก็ช่วงนี้ก็งดเลาะนะคะ ต้องดูแลเพื่อนไปก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่ซ้อมเพื่อนก็ไม่ได้ออกงานนะคะ
จ้า เนี่ยเต้นแล้วมือนี่แหละมือเนี่ยสิได้แก้ให้เขา
เอาฝากเนื้อฝากตัวไป
สวัสดีค่ะชื่อมิวนะคะอายุ23ปีนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เออ
ตอนไหน
บอกโลมึงบอกตอนนี้มึงก็บอกไปโล
สวัสดีค่ะชื่อกิมค่ะอายุ19 ปีนะคะฝากเนื้อฝากหัวด้วยนะคะ
อืม
อินี่ต่อเลย
เลิศ
เพื่อนกันเนาะ
กลายจะเป็นห้อง
อาจจะไฟกันดูอยู่ได้เพราะว่า เพื่อนสาวกัน
ก็เป็นสามมุมสามมุมได้ป่ะเนี่ย
โว้ย
มามันกันสามคน
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นกระเทยรุ่นลูกซะ แต่นี่บ่ค่อยเห็นดอกแต่ว่านี่เห็นดูอยู่นี่
ลูก จะไปกู้จีกัดไหมบ่
ฮะ
กู้จีกัดไหมบ่
เออครูจีกัดใหม่ นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็รับแดนเซอร์ใหม่ที่เรียกว่าผู้ชายว่าสิบ่รับบังมาคิดเบิ่งแล้วว่าแพรรี่ พอแพรรี่ไปเป่าแค้นไปเล่นตลกมันก็เหลือเก่ามันก็เสีย
อืม
ก็เลยจะได้รับอยู่มั้งคนหนึ่งเดียวคิดเบิ่งกันว่าจะเอาไผนะคะ โอเคนะคะฝากน้องๆแดนเซอร์ใหม่ด้วยนะคะ